กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วมื้อนี้กันเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กะ ตอนสี ค่ำๆแน่พี่น้องเอ้ยค่ำแล้วเนาะตอนประมาณ บ่ายสองโมงเกือบสามโมงแล้วแหละเนาะ แต่ตอนนี้กะแม่น้องเตอร์ก็ได้ลงมาอยู่ทางลุ่มพี่ทางเฮือนของแม่น้องเตอร์เองเนาะ ก็คือสีมาแจ้งข่าวดีให้ พี่ให้น้องได้ให้ เอฟ ซี ได้ฮู้นำกันเนาะก็คือ มีทางแม่ใจดีเฮาอยู่ต่างประเทศคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะที่เพิ่นอัน ซอยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้แม่น้องคอปเตอร์นี่แหละพี่น้องเอ้ย มาวันนี้เพิ่นกะ อันสีสั่ง ปูนสั่งทรายมา อัน มาโบกมาสาบเพื่อนให้แม่น้องคอปเตอร์เนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อกับแม่หลายๆเด้อเนาะที่เมตตาเอ็นดูและก็ สุดช่วยทางครอบครัวลูกมาหลายหลายแล้วเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อกับแม่หลายๆ ขอขอบมุกขอบใจขอให้พ่อกับแม่จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้มันให้ยืนอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้ด้วยบ่เจ็บบ่จนเด้อให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเพื่อนซ่านของพ่อแม่เนาะ แม่ให้มาสำไรก็ขอให้กลับคืนหาพ่อแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายแม่น้องเตอร์กะ โอ้ฮู้สิตอบบุญแทนคุณทางพ่อกับแม่เพิ่นแนวใดเนาะที่เพิ่นชุดช่วยทางแม่น้องคอปเตอร์มานี่ก็หลายหลายพอสมควรแน่พี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้เพิ่นกะสิมา อัน สั่งปูนให้แม่น้องเตอร์แล้วก็ กับทรายเนาะพี่น้องเลยแต่ตอนนี้ก็ยังรอถ่าอยู่ทางอันเพิ่นมาส่งอยู่เนาะทางพ่อน้องเชอโทรมาบอกว่าเพิ่นสั่งแล้วก็แต่เช้าพุ่นเนาะแต่ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่มาอยู่ มาตอนนี้แม่น้องเตอร์ก็สิได้มาอัดคลิปถ่าเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยก็บรรยากาศก็ครึมๆฟ้าครึมฝนอยู่ได้เนาะคือฝนสิตกกับบรรยากาศอ้าวๆแน่โอ้ เดี๋ยวอ้าวสินฮ้อนแน่ จังไดกะ มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องเตอร์ก็ สิได้อัน อันมาทราบเพื่อนทราบซ่านเนี่ยเนาะมาโบกหั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ทางสร้างทางหยางเฮากะ ได้อันได้สร้างเรียบร้อยแล้วเนาะแม่น้องเตอร์กะ อันได้หาสร้างมาเรียบร้อยแล้วก็บอกทางสร้างเพิ่นแล้วก็ ยังบ่ได้นั่นหรอกเนาะเฮาก็ ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังรอถ่าทางอันปูนทรายเพิ่นแต่มื้อนี้ก็เพิ่นก็ได้สั่งมาแล้ว เดี๋ยวก็รอทางอัน มื้ออื่นพู้นเนาะเดี๋ยวคำว่าเพิ่นมามื้อนี้ก็เดี๋ยวมื้ออื่นก็แม่น้องเตอร์ก็สิได้บอกเพิ่นมาอันดำเนินการเฮ็ดเนาะจังใดก็ ถ้าเบิ่งถ้าชมกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังรอเพิ่นอยู่เนาะไปไปเบิ่งว่าทางเข้ามันสิเข้าได้บ่หรือแนวใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฝนก็ตก กันหยุดก็ได้สี่หามื้อแล้วล่ะเนาะแต่มันก็ เพราะว่าทางหน้าบ้านของแม่น้องเตอร์นี่มันค่อนข้างสิแบบ อัน จากจังไดเนาะมันเปื้อนแห้งขนาดพี่น้อง มันแห้งอยู่แต่มันก็ ถ้ารถ ทรายรถปูนเพิ่นมามันก็คือสิเข้ามาบ่ได้บ่ดื้อได้เนาะถ้ามาบ่ได้ก็ แมงเตอร์ก็สิบอกให้เพิ่นขอทางย่าพ่อเพิ่นถอกไว้ทางบัตรพุ่นแหละเนาะ เดี๋ยวก็สิส่วนเข้ามาพี่น้องเอ้ย จังไรก็เฮ็ดตามยากตามซ่าเลยเนาะ แนวใดมันอันนั้นก็ โดยเดี๋ยวเบิ่งแม่น้องเตอร์สิกลับเป็นกองหลังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะว่าทางรถสิเข้ามาไล่หรือบ่เนาะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวออกเบิ่งข้างนอกพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวแมงเตอร์สิกลับเป็นกองหลังพี่น้องฮ้อนฮ้อนเนาะแมงเตอร์เหือแตะเหือแตนพวก แมงเตอร์ปั๊บมาเป็นกองหลังพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนาะ มันก็บ่ถึงขั้นว่าอัน มีน้ำหรือว่าเป็นขี้ตมแห้งพี่น้องเอ้ยแต่มันก็แห้งอยู่เนาะแต่ถ้ารถ ปูนหรือว่ารถชายเพิ่นมามันก็อาจสิค่าเนาะหรือแนวใดก็ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย แนวใดก็ ว่าเพิ่นสิเข้าได้หรือบ่เนาะ ถ้าเพิ่นมาทางนี้ก็ ทางนี้มันสิ คือสิยากกว่าทางนี้เนาะ มันก็ตอนหน้าบ้านหน้าเฮือนของแมงเตอร์ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ มันก็บ่ได้ว่า เป็นขี้ตมแห้งเพราะว่ามันก็แลดแล้วเนาะระหว่าง สามสี่มื้อมานี่พี่น้องเอ้ย แต่มามื้อนี้ก็ มันแดดเฮาก็ได้สั่งปูนสั่งทรายมาเนาะแต่ก็มาเบิ่งสิเข้ามาได้หรือบ่เนาะแต่เข้ามาทางนี้บ่ได้หรือก็ว่าใส่มาเบิ่งทางอัน เฮือนป้าพี่เนาะมันสิมาได้หรือบ่เบิ่ง นี่ ทางหน้าบ้านป้าพี่กะ มันก็สิแห้งอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ย่านแต่มันโลมถ้าบอนต้นม่วงพุ่นเนาะพูนต่อหน้าพุ่น เดี๋ยวใดก็สิมา เข้ามาได้หรือบ่แน่ใดก็บ่ฮู้เนาะเดี๋ยวรอถ้าเพิ่นมาก่อนแต่ตอนนี้ก็ เพิ่นว่าว่าเพิ่นเข้ามาแล้วแต่ก็ยังบ่ฮอดเนาะ โดยจังใดก็ถ้าเบิ่งถ้าส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ ลูกหลานก็ได้อยู่ทางในพุ่น นั่งรอท่าเบิ่งอยู่อ่าโตน้องเอเบลก็มาดินพี่บ่น่ะ สบายดีลูกล่ะ เด้อใช่แม่เจ้าเด้
ทางควร
แม่อยู่เฮือนจะมาดินน้ำน้องต้าบ่ไอ้ต้าบ่เอออ่ะสบายดีลูกอ่ะสบายดีดู
สบายดีมื้อนี้กับเพื่อนกัน
เลย
ตก
ใช่อ้าวเตียกนอนถ่ายสบายดีโดยสบายดี อย่าชื่อหยังลูกห่านฝนหยาดเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ฝนตกเลยสบายดีคิมเฮ็ดอย่างนี้ โดยฝนตกแล้วบัดนี้ฝนหยาดแล้ว รถชายก็ยังมาฮอดใช่ไหมนี่ฝนตกแล้วสิเข้ามาได้บ่นี่ มาดินน้ำเอ้ยเบลไปนะเอ้ยเบลมาดินน้ำมาลูก นางขมอกอยู่พุ่นน่ะไปไปดินน้ำเอ้ยเบลไปดูไป
บอกกูน่าเพชรจริง
บ่มีน้ำเป๊ปซี่ยังบ่เฮ็ดเวียกไปสั่งกะ
ดูน่าเพชรจริงนะ
โอ้รถแห่อันรถทรายยังมาบ่ฮอดกับฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนหยาดเลยฝนลงเม็ดแล้วอันนี้ สิเข้ามาได้หรือบ่ได้เนาะ ฝนลงเม็ดช่ำบาทนี่ เพิ่นก็ยังบ่ได้มาส่งเนาะก็เพิ่นก็สั่งแต่เช้าอยู่แต่เพิ่นก็มีเวียกหลายทางเพิ่นไป ยังบ่มาฮอดอยู่เนาะ โดยเดี๋ยวนายกระทาเบิ้งถ้าส้มน้ำกันพี่น้องเลยว่าเพิ่นสิเข้ามาได้รอรุ่นน้ำกันเนาะถ้าสิเข้ามาได้หรือบ่หรือแนวใดก็หรือว่าสิให้แม่น้องเตอร์ อันคนอยู่วัดอีกบ่เนาะเพิ่นสิมา ถอกอยู่ทางวัดอีกบ่หรือแนวใด ยันคือเก่าบ่จักเนาะเป็นจังไดก็ยามเนาะเนาะถอกอยู่วัดกะบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาก็คนเอาพี่น้องเลยเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็จังไดก็นักเบาเอาสู่คือเก่าพี่น้องเนาะ โดยเดี๋ยวรอถ่าเพิ่นมาก่อนเดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิมาถ่ายต่ออีกเนาะตอนนี้ก็ทางรอทางรถเพิ่นก่อน
ทำไมเมื่อแล้ว
ทางรถอันเพิ่นมาก่อนไอเตอร์สบายดีดู
สบายดี
โดย <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเข้าทางนี้บ่ได้เนาะ ทางมันโดมก็เลยสิเอาเข้ามาให้เพิ่นถกทางวัดพี่แดะพี่น้องเอ้ยได้ก็ยุ่งเอาเนาะ แม่น้องคอปเตอร์ก็ได้ขอทางยะตาเพิ่นแล้วก็ว่าสิขอถกไว้นี่เนาะ อย่าเพิ่นให้
เอาวางไหน
ถกวางนี่ก็ได้ โดย <laughs> ทางยากเนาะทางเปื้อเปื้อนก็เลยให้ขอไว้น้ำบัดนี่ก่อน มันโล่มพี่น้องเอ้ย โอเคถอกแล้วเรียบร้อยเนาะเหลือแต่ทางเฮาสิถ่าอัน ยู่แล้วบัดนี้ ยู่ใส่ล้อเข็นมาทางนี้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย พี่ เพราะว่าทางมันโล่มเนาะ ทางตัวหน้าทางข้างนี่ก็โล่มพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้เดี๋ยวแมงเตอร์ก็สิ อันตักขามมากำแพงคือเก่า ฮะ
มันก็บ่ไกลปานใด
มันบ่ไกลมันบ่ไกลแต่ก็เป็นไกลเอาแล้วยากเอาแล้วบัดนี้
ย่างแน่น้อยเป็นเป็นเป็นวิน
เลย ห่านฝนก็สิตกบัดนี้ทางน้ำซ้ำ
แล้วเนาะ
อืมพุ่น
ที่บ้านนี้ยังก็ดิ
โอ้มืดพลนะพุ่นน่ะ ยัง
บ้านไหน
โดยขอบใจขอบใจ
บ้านบักมาตัวนี้เนาะ บักมาพ่อบ้านก็อยู่นี่ที่
โดยแม่น
ทางยากอีหลีรอเข้ามาครับ
แม่นนะฝนก็สิตกบัดนี้อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วมาส่งแล้วเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ปูนพี่น้องเอ้ยเอาดินทรายมาส่งก่อนเนาะ ทางแม่ใจดีพ่อใจดีเฮาคือเก่าหั่นแหละ เพิ่นได้สุดสวยมาทาง ครอบครัวแม่น้องเตอร์คือเก่าเนาะ เป็นทาง ซ้ายหนึ่งรถพี่น้อง ก็สิลงมือมายู่แล้วบัดนี้เพราะว่าตอนนี้ก็ผู้ ทางเหนือพุ่นก็ขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาแล้วพุ่น ทางทางนี้ก็ยากเนาะมาน้ำหันมันก็สิโลบอีกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยน้ำหัน แต่มาทางนี้ทางตนาบ้านป้านี่ก็ใครแน่มันก็แห้งอยู่ เลย กับพี่เนาะ ทางพี่มันก็อยากโลมแน่
ไอ้มือ
ทางเลย อย่าดิ้นแม่ดุมาอยู่นี่ มาเดี๋ยวแมงเตอร์สิไปเอาล่อเอาหยังมาอยู่เข้าไว้ทางในพี่พี่น้องเลยเนาะ ฝนก็สิตกแต่จักสิอยู่ทันหรือบ่ได้ถ้าฝนตกมากอะทางน้ำได้นี่เนาะทางน้ำไหลออกมานี่ กับตอนนี้ก็ยังแดดอยู่แต่ อีกจังหน่อยพุ่นแหละพุ่นอะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว ระหว่างสองมือนี่ฝนบ่ได้ตกสามมือสี่มือนี่เนาะสี่มือนี่แหละมามือนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิอยู่ทันหรือบ่ได้ดินเฮาก็ได้ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะคนสุดท้ายก็เข้ามาบ่ได้เฮาก็ได้ไปถอกอยู่ทางวัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็ได้ได้ขอทางยาพ่อเพิ่นไว้เนาะว่าขอถอกดินทรายไว้ก่อนแล้วก็แม่น้องเตอร์สิอยู่มาไว้ทางพี่แหละเนาะทางเฮือนเฮาพี่แหละเดี๋ยวก็มาเตรียมตัวไปอยู่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยฝนก็หยาดฝนเมื่อกี้นี่ก็ยังมืดเนาะวันนี้ก็ฝนก็ลงมิดได้พี่น้องเอ้ย เตรียมตัวไปอยู่ดินก้อนบาดนี้เนาะ เฮาก็สิได้อัน อยู่เขามาไว้พี่แหละทางในเฮือนกับอันแต่ก่อนพุ่นก็ มันเดืออยู่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ดินทรายที่อัน แม่น้องเตอร์อันเอามาเทพื้นน่ะเนาะมันก็ยังเดืออยู่เดี๋ยวแม่น้องเตอร์ก็สิเอามา อันเอาตัวอยู่น้ำวัดพุ่นน่ะเนาะเพิ่นถอกไว้วัดพุ่นน่ะก็เฮาก็สิเอามารวมไว้น้ำหมู่มัน เอาล่อพี่แดอยู่มาพี่แดพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็ย่านแล้วบัดนี้เพราะว่ามื้อแลงก็ย่านว่าฝน ฝนตกเนาะย่านฝนตกมากกะมันเพราะว่ามันทางวัดนี่กะ ถ้าฝนตกมามันก็สิเป็นน้ำไหลลงมาพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำไหลลงมาแบบอันลงมาทางทุ่งนาพี่เนาะเดี๋ยวแม่เตอร์ก็ สิพยายามอยู่ให้มันเบิดมื้อนี้ก็จักสิเบิดหรือบ่หรืออะไรก็บ่เบิดก็ยังไคแน่เนาะถ้ามันยังน้อยเนี่ยก็ ไคแน่เฮาอยู่มาแล้วเดี๋ยวมันสิฝนตกลงมาแล้วก็น้ำเชาะน้ำทางไปมันก็สิเสียหายเนาะโดย เดี๋ยว คุณแหละปะไปเบิ่งไปชมน้ำกันว่าแม่น้องเตอร์สิไปอยู่กินพอไอเตอร์เพิ่นกะไปหน้ายังบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย อัน ไป รอเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเนี่ยเพิ่นก็ยังบ่ได้มากะอยู่ถ่าเพิ่นเนาะโดย อันถ้าปูนยังบ่มาส่งก็มื้อนี้บ่ทันมื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้มันก็สิค่ำแล้วก็ว่าฝนตกลัดทางเพิ่นจักเพิ่นสิมาหรือบ่เนาะ เดี๋ยวก็รอเบิ่งรอชมกันอ้าวฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยในหน้าแม่น้องเตอร์น่ะ หน้ามันแผลบๆเลยมีแต่เหือเนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันพุ่นแม่น้องเตอร์สิไปยู่ขี้ดินออกให้งานออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย รถครบอ้วนแน่เนาะเลยเหือเต็มอยู่ ใครสิอยากรถคุบอ้วนนำไปเด้อไปเด้อลูกหลานเด้อ <laughs> ป้าเราอยากรถคุบอ้วนนำบ่ป้านี่ ไปพี่น้องเอ้ยแมงเตอร์ไปยู่ก่อน เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเตรียมล่อเข็นมาเลยเอากะชิยู่ใช้ล่อเข็นเนี่ยเนาะเทื่อละล่อละล่อยเด้ข้ามกำแพงวัดมาเลยพี่น้องเอ้ยยากทางยาพ่อยาตาเพิ่นอีกพุ่นไอเตอร์เอาเสียมชวนมาไว้ได้ล่อไว้ถ่าเลยพุ่น เขากะสิชวนมาแล้วกะสิข้ามมานี่แล้วกะสิเอามา ใส่ล่อคือแต่ก้อนเนี่ยเนาะ เพราะว่ามันยากเขาก็เฮ็ดตามยากแหละยากก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็เขาก็สู้เอาเนาะโดยไป พี่เด้ทางเขากะสิอยู่มาพี่แล้วก็สิออกไปใบพุ่นแหละทางแจทงหน้าพุ่นแหละ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ฝนลงมิดอยู่เนาะ รถปูนเพิ่นจักสิมาส่งมาได้หรือบ่แล้วมื้อนี้ก็ได้ ไปให้แมงเตอร์กับสีขาวชวนขี้ดินก่อนเนาะเพราะว่าลายใหญ่ห้างเดี๋ยวมันสิค่ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่ำนี่ยุ่งบ่เบิดได้เนาะผูกกองบักใหญ่นึง แต่ถ้าบ่เบิดมื้อนี้ก็ให้มันเดือหน่อยนึงก็ยังพอใครเนาะพี่น้องเอ้ย พอมันอัน เบาบางลงกันแน่ผู้ถ้าฝนตกมาพี่เนาะอยู่ทางวัดพี่น้ำอยู่วัดพี่แดะพี่น้องเอ้ยมันก็สิ เป็นสายคาเนาะไหลลงมาพี่แดะทางทงไห้ทงหน้าพี่ก็สิเป็นหูน้ำออกเนาะเพราะว่า อยู่นี่มันก็เป็นทางน้ำพอดีเลยเนาะพี่ทางน้ำสองทางเลยโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมงเตอร์กะสิยู่ขี้ดินก่อนเนาะ ส่วนก่อน เพื่อข้ามก็ให้มันยังน้อยนึงเนาะบ่ให้มัน ถึงมันสิบ่เบิดก็ให้มันเดือหน่อยนึงหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ได้จักสิบล้อนี่ก็เบาเติบอยู่เนาะ อยู่ไปก่อนเดี๋ยวปิดกล้องไว้ก่อนพี่น้องเลย
<laughs> ไอ้มือสู้ๆ
โดยให้เอ้ยซิมมี่เป็นมือกล้องให้สู้ๆเพิ่นว่า ตามสาวก็ได้
<laughs> เอาสู้ๆแล้วอะ
สู้ๆแล้วเนาะ
จังได้เฮือนงาม
โดย สู้แล้วเพิ่นซื้อมาให้แต่กะ เฮ็ดเอาแหละ
อืม ขี้ดินกองบักใหญ่
โดยตัวมันง่ายกะเพื่อค่ำมันก็อยากเบิดเติมแล้วนี่
<laughs> เนาะ เดี๋ยวครึ่งหนึ่งได้
อยู่เอา นี่เธอละล่อละล่อเตี้ย
อืม ถือแล้ว
ตัวข้ามก็ยังเพื่อนออกมาลายดอก
อืม
ออกกำลังกายน้ำ
เออ
จะลดหุ่น
ลดหุ่น
จะได้หุ่นดีเลย
หุ่นดีนะหุ่นดีน้ำมูแน่ดิ
ไปเดี๋ยวตามมาเบิ่งผีไอ้ชิ้นพี่
ตาย
ตามมาพี่ อยู่มาพี่แหละพี่น้องเลยพี่ อ้อมไปหน่อย
เขาเขียวเลย
อะไรล่อหนึ่งเลยสองล่อนี่
<laughs> สองล้อนี่
เอามาถอกไว้นี่แหละเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นดินทรายของเก่าเฮาแหละมันบ่เบิดนะ
อืม ไอ้มือเพื่อนจะเก่าเจ้าใกล้สิเป็นรูปร่างเลย
ใกล้สิเป็นรูปร่างเลย
ตาย
ใกล้แล้วใกล้สิได้อยู่แล้วซิมีเอ้ย ดีใจบ่ดีใจนะไมเตอร์บ่
ดีใจ
ไป อยู่อีกลูก
ไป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  ไปตามไปกัน
หากได้สามดอกนี้ได้ชิดนี่เอ้ย
<laughs> สามล้อ
สามดอกนี้ได้ สามดอกเครือชัดออกเลย
<laughs>
จะฝนตกแห้งอยู่แท้โดนหมดเลยนี่
แม่นแล้วจ้ะ
ฮ้อนครับ เอ้า
หายังตันหูไว้
ตัดหู ตัดหูกี่ยันผีชายออกหลานสาวก็ช่วยพี่น้องเลย
<laughs>
ไอ้คีมมาช่วย
อืม ที่มาซอย
ล่มนะ เดี๋ยวพาไปลงมาแล้วล่ะ
No, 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 no.
โอ้ย
แม่ไอ้ตากะ
มาขึ้นเยอะด้วย
ตา
มาช่วยแม่
ลิดบกลูด
ห่อนเด้ ห่อน
เมื่อยบ่
โอ้เมื่อยแต่กระชู
สู้ติ
ไป
สู้ได้เพื่อนงามบะ ไป
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแม่น้องเตอร์ก็ได้ยู่มาได้สองสามรอบแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่น้องเตอร์ก็สิขอมาจบคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวมันสิยาวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิมาจบคลิปไว้แล้วก็ ก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี่เนาะ แล้วก็แม่น้องเตอร์ก็สิไปยู่ขี้ดินต่อ ให้มันแล้วไว้พี่น้องเอ้ยอันนี้เดดทางแลนถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแน่กับแลนเฮ็ดเวียกแน่ก็เลย ยากแน่เนาะโดยสำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อกับแม่หลายๆเด้อเนาะขอให้พ่อกับแม่จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเด้อเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพ่อแม่เนาะให้ลูกมาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาพ่อแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ ขอให้พ่อกับแม่จงร่ำรวยร่ำรวยต่อไปภายหน้าเนาะเหตุการณ์เหตุงานอันใดก็ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อที่ช่วยลูกมาสำใดก็ขอให้ ผลบุญที่พ่อแม่ทำมากับลูกก็ขอให้ส่งให้พ่อให้แม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายได้สำหรับคลิปนี้แมงเตอร์ขอตัวลาแล้วต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม คลิปของแม่น้องเตอร์เนาะสำหรับคลิปนี้ ที่สำคัญกับบุคามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์เนาะพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณขอบคุณหลายได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาถ่ายอัน ว่ามีพ่อใจดีแม่ใจดีเฮาที่สุดช่วยทางเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านแน่เนาะเพิ่นก็ได้อัน ซอยมาโบกเฮือนสาบเฮือนให้แม่น้องเตอร์อีกเนาะแล้วก็ แม่น้องเตอร์ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเลยเนาะอยู่วัดอยู่ว่าไปได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามช่องของแม่น้องคอปเตอร์เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้แมงเตอร์ไปแล้วไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องเลยไปอยู่ขี้ดินก่อนเนาะโดยสบายดีเด้อพี่น้อง ฮ้อนๆเนาะ พุ่น จักลูกบ่จักลูกไผ่ดินอยู่อันนี้โอ้ยช่อยบ่นี่ บ่สิมาช่อยบ่ได้สิช่อยดินอันนี้ เออไปชวนชวนซะ ไปไปบ๊ายบายสบายดีเลยชิมี่ไปแล้ว
สบายดี
โดย
ทำอะไรสบายดี
เอาสบายจ้ะ
สบายดี
โดย
จะเต้นทำอะไรสบายดี
เออสบายดีแล้วเนาะ โดยไปไปแล้ว